อตตงากเฮ้ยเดี้ยวนี้แม่งไปกินเหล้ากันดีกว่าวะเฮ้ยเอาดิเอ๊กูด้วยเอ้ยกูด้วยได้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 ได มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยแมอุงหญิงกินเหล้าปะถ้าไม่ดื่มอะถือว่าไม่ให้เกียิพวกพี่เลยนะเว้ยใช่ใช่เนี่ยให้น้องไม่กินไม่เกียดพวกพี่เลยเนี่ยเออไม่ให้เกียิพวกพี่นะไม่กินเนี่ยเฮ้ยน้องเมย์ดื่มเหล้ากับพวกพี่ไหมอะมันจะดีหรอคะพอดีหนูไม่ดื่มอะค่ะหนูดื่มไม่ได้จริงๆหนูขอไม่ดื่มนะคะโธ่ไม่ไม่เกียิพวกพี่เลยว่ะเออไม่ให้เกียิพวกพี่เลยแล้วน้องหญิงอะให้เกียิพวกพี่หรือเปล่าหนูดื่มค่ะ เฮ้ยอรู่ว่าน้องหญิงเมย์จะดึงเรามาทำไมเนี่ยจะทำอะไรก็คิดดีๆนะมันมีแต่พวกเรื่องพี่เธอไว้ใจพวกเขาขนาดนั้นเลยหรอจะกลับก็กลับไปจะซาซีได้ปะการอยู่คนเดีวก็รว่มันต้องเหงา ดูแลเงองนั่งเลยดิีร่รอดน้งองนายพี่แม่งเล่าหมดว่ะไปซื้ออดเลยดีเฮ้ยพี่ไปซื้อร่อาก่อนเฮ้ยเพื่อนดูแลน้องหน่อ,อยเอ้เอาอยากไปพี่แม่งกูไปด้วยนะ ไมน้องวิ่งเทเพื uh ่อนได้ด uh ิเทมาเทมาเฮ้ยเอาไปมือเถอะเฮ้ยเราจะหมดแล้วว่ะเพื่อนกินเรื่อยๆเพื่อนเฮ้ยหมดแล้วนี่เฮ้ยน้องวิ่งแม่งเมาไม่ได้สติแล้วว่ะเด็กกูขอนส่งน้องวิ่งกลับบ้านเองนะเว้ยอืมกูรู้นะมึงกินอะไรอยู่อ่ะมึงเสร็จแล้วกูขอต่อแล้วเพื่อนได้ดิว่ะเพื่อนตามมาด้วยบ้านกูน้ยเฮ้ยแล้วมึงอ่ะแล้วแล้วแล้ อุงอิงมาหนี่อุงอิงเมื่อคืนไปไหนมาเอิม่มหนูไปนอนค้างบ้านเมย์มาค่ะโกโหกเมย์กลับตั้งแต่หนึ่งทุ่มละเมื่อคืนไปไหนมาถ้าหนูบอกแม่แม่จะโกรธหนูไหมเมื่อคืนหนูไปกินเหล้ากับกลุ่มรุ่นพี่มาค่ะแล้วหนูก็เมาจนไม่ได้สติแล้วภาพก็ตัดไปเลยค่ะไปมีอะไรกับรุ่นพี่แล้วใช่ไหมทำ <c oughs> ไมทำตัวอย่างงี้อะ่ะทำตัวให้เหมือนลูกคนอื่นหน่อย เ,เ,เรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะไม่เป็นไรนะงองิงเราทุกคนผิดพลาดกันได้อะไรที่พลาดไปแล้วก็เก็บว,ว่าเป็นบทเรียนนะเราจะผ่ามไปได้วยกันนะงองิงหลังจากนี้องอิงก,ก็ได้บทเรียนคําแนะนําจากเพื่อนจนกลับมาสดใสและใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง